ฮัลโหลมะปรางกิมหลีมาแล้วจ้า วันนี้เราจะไปส่งเตากับเพื่อนนะคะ วันนี้จะไปในนามพนักงาน โรงงานเตาอั้งโล่เจดีทอง เราจะไปขนเตาให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันนะคะ เนื่องจากเขารับบริจาคเตา แล้วเพื่อนเราเป็นโรงงานเตา เราก็เลยไปด้วยที่ไหนยังไม่บอก วันนี้ไปในนามลูกน้องค่ะ วันนี้ไปในนามลูกน้องโรงงานเตาอั้งโล่เจดีทองนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้รอรถมารับ รอรถโรงงานมารับ โรงงานเตา สาวโรงงานรอรถเตามารับนะคะ เห็นเพื่อนบอกว่าออกมาจากโรงงานแล้ว รอสักครู่ มาแล้วรถโรงเตาของเรามาแล้ว ไปก่อนนะทุกคน มาแล้วมาแล้ว คือหนังไก่ที่เราซื้อมาจากนครสวรรค์เมื่อวานนะคะ แล้วก็หลานก็ชอบด้วย <laughs> Mission complete แล้ว
ชอบกินด้วย
<laughs> ใช่ไหมคะลูก Mission complete แล้ว
ชอบไหมชอบไหม ชอบ
<laughs> ชอบ เอาแหละแบบเล่นงานเราอีกแล้วนะครับ
เจอไวโอเจอไว
เขาบอกไม่ต้องตกใจเราไม่ใช่เจ้าแรก เราเจ้าที่1 ล้านละ
มาบ่อย
ครับ
ตรง
ขอบคุณครับพี่
ที่น้ำ
มีบริษัทนิวคอน
เลี้ยวซ้าย
เขาบอกเลี้ยวขวา
ชีวิตมีคอนเทนต์
มุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ไปตามถนนหมายเลข
ต้องเลี้ยวอะไรนะ
เราจะเชื่อแมพหรือจะเชื่อคนพื้นที่
เขาบอก เลี้ยวขวา
เขาบอกให้เลี้ยวขวาเหรอ
ใช่100 เมตร
เลี้ยวซ้ายมานะ
รับผลิตเครื่องสำ
เขาไม่มียามเลยอะ
ตรงไหนรู้ไหมพี่
เลือกไพทอนอยู่
เดอะ
เดอะ
ตรงไหน
ไพทอน
ไพทอน
เขาเรียกว่าเดอะไพทอน
เดอะ ไพทอนไพทอน
ที่ เหรอเขาบอกแถวนี้ที่มันเป็นเหมือนกับ ที่ทำเครื่องสำอางอะที่เขา
อยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ
ดูปะ อ่า
ตอนนี้นะคะเรายังหาเดอะไพทอนไม่เจอนะคะ <laughs> มี challenge อีกแล้วค่ะมี content อีกแล้วเราเข้ามาแล้ว2หมู่บ้านนะคะ อย่างน้อยเราก็ไปชมโครงการบ้านหรูมาแล้วนะคะ ชมไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อ แล้วคนไปไหนกันหมดนะ
นี่หรือเปล่า นี่อะไร
อันนี้โครงการบ้านอะไรไม่รู้ดูฮารุฮารามากเลยอะ
แล้วเราไม่เห็นอะไรที่มัน
เกี่ยวกับเดอะไพทอนเลย
ราชานิโคโล ลงไปซื้อน้ำสักขวดแล้วก็ถาม
แต่เรา search ไม่ได้หรอ
จะเจอได้ยัง
ยัง
โทรข่าวมาได้ไหม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้พ่อไปถามทางก่อนนะ นี่นะคะ น้องเพลงของเรานะคะมาในนาม โรงงานเตาอั้งโล่เจดีทองนะคะซึ่งตอนนี้เรายังหาเดอะไพทอนไม่ได้นะคะ เราเข้าไปเยี่ยมชมมาแล้ว2โครงการบ้านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ พวกเราด้วยนะคะ คนบาปจะทำบุญก็จะอย่างนี้แหละค่ะ รู้ถามแมปแล้วนะคะเอ้ยถามไลน์แมนไลน์แมนน่าจะรู้จัก
เจอแก
ฮะ
กลับไปถามยามคนเมื่อกี้เนี่ย <laughs> คนเดิมบอกไม่นำทางไปเลย
เดอะไพทอน อ้าวตอนนี้นะคะ
เจอไม่มีใครรู้เลยสักคนเลย
ว่า
ใครวะใครคอสถึงว่าดาไหนวะลุง เขาจะมาอยู่แถวนี้เหรอดาราดัง จะมาอยู่แถวนี้
อาจจะเป็นโรงงานเขาไง
ไรเดอร์บอกว่าไม่คุ้นเลย
แต่ไรเดอร์จริงๆเขาน่าจะรู้จักนะว่าเขาวิ่งอ่ะ
ใช่ไง เขาต้องพี่ก็เลยถามไรเดอร์เนี่ยเขาน่าจะรู้
เราบอกว่าเข้าซอยน้ำท่วมเมื่อกี้
ใช่หรอ
ลองเขาไปใหม่ไหม
ไม่เอา แล้วเราทำไงกันต่ออะ
โทรถามมีเบอร์โทรป่ะโทรดิ โทรไลน์ไปเลย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ เขามีเบอร์โทรป่ะ
เนี่ย
เออโทรดิเจอตัวเองกันเนี่ยน้ำท่วมเนี่ย ใช่เหรอ
ใช่เข้าไปเลยนะอยู่ตรงขวานู่นน่ะ
เนี่ยเห็นตรงกวาดไปด้วย
มันมีประตู
เลี้ยวซ้าย
อ้าว
นี่บ้านนี้
ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออเนี่ยใช่ไหม
ใช่
เออ
เดอะไพทอนจำกัด ถึงแล้วค่ะ นี่ชุดแดงใช่ปุ่มบรรดาป่ะไม่ใช่
เนี่ย
ใช่ค่ะ นี่เราถึงเดอะไพทอนแล้วนะคะ อยู่แถวแถวไหน ก่อนถึง
รามอินทรา
รามอินทรานะคะ เราก็ถึงแล้ว จะมาดูกันนะคะว่าวันนี้ โรงงานเตาอั้งโล่เขาเอาอะไรมาบริจาคเป็นเตาไซส์ไหนอะไรยังไงนะจ๊ะ นี่สไตล์อาอีกแล้ว
มายัง
อาศัยเพื่อนมาอีกแล้ว ไม่ใช่วันนี้เรามารับบทเป็นพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงของลูกเพื่อน
แล้วก็มายกเตา
เนาะ
ใช่ ทำออกมาก่อน เพิ่มพลัง
เลิศมาก อันนี้นะคะ
กี่โมง
เพื่อนเราได้มาบริจาคเตาแล้ว นี่คนไทยไม่ทิ้งกัน ภารกิจแรกลุล่วงแล้วน้องเพลงต่อไปเราจะไปเที่ยวสวนสัตว์พาน้องเพลงไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปค่ะ ไปกันต่อ เดี๋ยวนะคะ
เออเขาแรปไปถ้าไม่แรปอ่ะเดี๋ยวเขาขึ้นรถ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้การมาซาฟารีเวิลด์ครั้งแรกของเรา
อันนี้ซื้อบัตรยังไงอะครับ
บัตรฟรี ซาฟารีมีสอง park ค่ะลูกค้ามีโซนขับรถชมสัตว์แล้วก็เดินเล่นดูโชว์เป็น
ครับ
combo เข้าได้สอง
อ่า
park 750 บาทผู้ใหญ่ค่ะ
ก็คือถ้าเข้าได้สองอย่างก็คือ
เข้าได้สองอย่างโซนนี้ลูกค้าขับรถเข้าได้เลยเข้ากี่โมงก็ได้ก่อน5
700
โมงเย็น
อ๋ออันนี้คือแบบผมขับเข้าไปเลย
ค่ะ 5 โมงก็ ใช่แล้วก็โซนนี้เป็นโซนเดินมีโชว์ฟรีให้ดูค่ะลูกค้า
โซนเดิน เอ๊ะสมมติผมเสร็จแล้วที่โซนเดินอยู่ตรงไหนอะ
ลูกค้าวนเสร็จแล้วก็จะเจอลานจอดพอลูกค้าจอดแล้วก็
อ๋อ มันจะมีโชว์ใช่ไหม
ลงไปเดินในมารีนพาร์คได้เลยค่ะลูกค้า
คนละ 750 ใช่ไหมเด็กเด็กไม่เด็กอีกไหม
เด็กต่ำกว่า100เซนฟรีค่ะลูกค้า
อ๋อนี่น่าจะไม่ถึงเลย
อาจารย์ไปก่อนเลย
1 ขวบค่ะ
<laughs> ขวบหนึ่ง
ไม่ถึงฟรีค่ะลูกค้า
ไม่ถึง
3 คน
ก็เป็นผู้ใหญ่แค่3 คนนะคะ
สามคนครับเอาสองอย่างเลยไหม
2,250 บาท
เออ
เอาสองอย่าง
นะคะสอง park ใช่ไหมคะ
นะ
ค่ะ
โอเค
เท่าไหร่นะ
2,250ค่ะ
2,250
นับนับดินับนับก่อน
มีสองปัก40 50
60
40อ๋อ 60นี่ครับ
60
นี่สามารถขับได้เลยมีเสือมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ห้ามเปิดใช่ไหม
เป็นคือว่าห้ามลงจากรถนะคะ ลูกค้าขับช้าๆได้ชะลอได้
อ่า ดูแต่
มีเสือมีหมีมีสิงโต
อ๋อ
มีกวางมียีราฟ
ห้ามลงไปถ่ายเสือใกล้ๆอย่างงี้ห้ามนะ
ห้ามลงค่ะถ่ายได้จากในรถ อ่า
แล้วถ้ารถคอกเงี้ยมันจะมาหาเราได้ไหม
เฮ้ยมันจะขึ้นรถผมไหมเนี่ย
ลูกค้าเปิดประตู
ก็ไม่ครับหลังกระบะเนี่ยครับ
อ๋อไม่ค่ะน้องสัตว์ไม่ค่อยมาใกล้รถนะคะสัตว์
อ๋อเขาจะกลัวใช่ไหม
อ๋อ
เอาเดี๋ยวลูกให้ตังค์เขาแล้วลูกไม่ให้ตังค์เขาแล้ว
นี่มันอยู่บนต้นไม้ก็มีนะลูกดูดิ เอง
เออเพลงชีแล้วเพลงชีแล้ว
แล้วตัวที่ยืนอยู่เนี่ย มีชีวิต
อูดอูด
ก็คือนก
ไหมอ่ะ
อูดอูดลูก
ใช่เหรอ
ใช่คือนกแกตัวที่ยืนอยู่เนี่ย
รอทำไมนิ่งขนาดนี้อ่ะ
มันน่าจะแก่แล้วเปล่า
ใกล้ละใกล้ไปหวัน
ไกลไปว่า <laughs> ดูดิ
เธอนี้อุดรูปปั้นหรือเปล่าวะ
เออมันนิ่งอะ
ไม่ดู นิ่งๆใส่ท่านเลยวะ
ลูกอันนี้เรียกอูฐ
อูด
โอ้ยอูด อูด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 
ใช่อูฐเหรอลูก ไหนอูฐอยู่ไหนชี้ดิ
ตัวเนี้ยตัวข้างหน้าแล้ว <laughs> แล้วมันก็จะยืนอยู่นะ
ตัวใหญ่มาก เห็นไหม เห็นไหมลูก ดูรังมันดิดูมันทำรังดูดิแกมันใช้ปากทำรังเก่งมากเลย นี่หลานเราไม่ค่อยได้ตื่นเต้นกับ
สวัสดีเพื่อน เพื่อนนอนอ่ะ เพื่อนนอนอ่ะ เพื่อนนอนอ่ะ
มีตัวอะไรใกล้ๆ
มีหัวฟูฟูอะแก
มันแค่เอามือตะปบเราแล้วก็ตาย เขากลัวคนแบบพี่เดนเปิดแน่ เด้งคนเอาน้ำราดใช่ปะ
ดีนะ
เราหยิบแต่เจ้าคือเจ้าที่ก็รู้เสือก็จะรู้ด้วยไง
เออรถเสียกรุณาบีบแตรนะคะ
บีบแต่ เสือก็จะมาหา
มันเห็นจะไม่เสียเลยนะ
ใช่จะมาเสียตรงเสือ นู่นเสี่ยวมาแล้วนู่นมาแล้ว ตอนนี้การสไตล์การเที่ยวของเราก็เปลี่ยนไปนะคะ จากเพื่อนมีครอบครัว จากเมื่อก่อนเราเที่ยว คาเฟ่กันนะคะ ตอนนี้มา สวนสัตว์ จูงรถเข็น สุดๆสุดๆวิธีการเที่ยวของเราก็เปลี่ยนไปนะคะ ไปแล้วค่ะ นี่ในเมื่อเราไม่มีผัวเราก็มาเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็มาเที่ยวกับเพื่อนผัวแล้วก็มาเที่ยวกับลูก ลูกเพื่อน ไงก็เป็นเที่ยวสไตล์ Family ไปอีกแบบ
เห็นไปได้เยอะขนาดนี้ อ๋อลิซ่าคืออะไร
อ้าว อ้าว เดี๋ยวไปถามเขาก่อนไหม เดี๋ยวไปถามเขาก่อน เดี๋ยว 11:45 จะมีโชว์นกเราจะไปดูโชว์นกกันก่อนนะจ๊ะ ใช่ค่ะ เราจะไปดูโชว์นกกันก่อน รับบทเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ไปกัน ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งจะมากินเบอร์เกอร์แล้วก็ดูนกไปด้วย เบื่อแล้วคาเฟ่ เอาตายแล้วฉันลืม
ของไปหรือยัง รถป้าอย่าง อ้าว
อ้าว แล้วหันเห็นหน้าน้องเพลงตอนดูนกนี่แบบกระจอยไหมเนี่ย เสียวว่าฮาเล ฮาเลยีราฟจะตั้งวิดีโอแล้ว
คาราบาร่า
ไปค่ะ เป็นไงคะ
เราต้องขึ้นรถอีกเหรอคะ
ใช่ เขาจะไปส่ง ไปค่ะ สงสารหลานเหลือเกิน จบเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ เจอกันใหม่ภารกิจหน้า
ตอนไป
เจอกันใหม่ภารกิจหน้า
อ่า
หลานฉัน สนุกสุดๆไปเลย